สวัสดีครับลูกบ้านทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ home tour ครั้งแรกครับตอนนี้เราอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องคุณแม่ผมนะครับนี่ประตูนะครับผม ก็ทำเป็นประตูกระจกนะครับมันจะได้แบบมีความโปร่งโล่งนะครับแล้วก็เมื่อมองออกไปทางหน้าต่างครับผมวันนี้สำคัญมากแล้วเป็นจุดที่ทำให้ผม ซื้อห้องนี้นะครับก็คือวิวนั่นเองนะครับผมเป็นคนบ้าวิวมากครับผมชอบมองวิวนะครับก็เลยตัดสินใจเอาห้องนี้นะครับส่วนอันนี้ก็คือโต๊ะครับที่สั่งเมื่อวานนั่นเองผมตั้งใจเอามาแบบ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งคุณแม่นะฮะมีลิ้นชักจะได้เก็บของนะครับได้เป็นระเบียบแล้วก็ สำคัญสุดครับ ราวตากผ้าครับเพราะอย่างนั้นคุณแม่จะเอาผ้าเนี่ยไปตากตามเก้าอี้ต่างๆนะครับ หลังบ้านนี้นะครับก็คือแต่ ที่อยู่ของตู้อีกใบครับผมที่สั่งมา เมื่อวานเหมือนกันนะครับคือจริงๆก็คือเอามาเติมเต็มไอ้ร่องตรงนั้นนะเพราะอย่างนั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับในตู้นั้นก็คือเอาไว้ใส่ของพวกซักผ้านะครับ ซึ่งผมมีแค่น้ำยาซักผ้าเท่านั้นครับ ตู้ข้างๆนะครับก็จะเป็นตู้ อธิบายง่ายๆมันก็เหมือนแบบตู้ซักแห้งเงี้ยครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าที่ผมใส่เนี่ย ค่อนข้างจะต้องส่งซักแห้งเยอะมากการที่เราใช้ตู้เนี้ยมันประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ และอันนี้คือเครื่องซักอบผ้าเจ้ากรรมนะครับเพราะตัวมันใหญ่มากจนมันเอาเข้าห้อง ซักผ้าไม่ได้ผมเลยต้องเอามาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็วางระบบน้ำเนี่ยเพื่อเดินมานะครับรับกับเครื่องนี้ตัวเครื่องนะครับมากับเหมือนแท็บเล็ตเล็กๆครับ สามารถดู YouTube ได้ด้วยนะครับ ก็ ว่างๆแบบเบื่อๆซักผ้าอย่างเงี้ยบางทีก็ มานั่งดูอยู่ตรงนี้นะครับแบบเม่อๆหน่อย มาถึงห้องซักผ้าเดิมนะครับผมปรับปรุงเป็นห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็ทำธุระได้นะครับสังเกตมีระบบน้ำดีน้ำเสียอยู่และแน่นอน เวลาเรานั่งทำธุระ ก็จะได้เห็นวิวสวยๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าห้องเนี้ยรื้อใหม่หมดนะครับระบบไฟระบบน้ำระบบแอร์นะครับเพราะคุณแม่เนี่ย ไม่ชอบให้ลมแอร์เนี่ยโดนตัวผมก็ต้องย้ายหาจุดวางแอร์ใหม่นะอย่างที่ทราบนะครับคอนโดมันไม่ได้ง่ายนะครับเวลาเราจะวางจุดอะไรพวกนี้นะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปชมห้องอื่นๆเพิ่มเติมอีกแน่นอนครับขอบคุณนะครับ